อุ้ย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 
เร็ว
<laughs>
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
อะไรลูกหนูทะเลาะกับไดโนเสาร์เหรอ
นะ
อะไรคะ
ไอ้วามาเร็วหนึ่งสอง เอาเลี้ยว
ฮึ <laughs>
ไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปหม่ำไหม เอ๋ด้วยสิทำเสียงดังๆนะเอ๋เอ๋
เอ๋ อุ้ย <laughs> พอจับได้แล้วถอยเลยนะ
ไปนู่นวิ่งไปไปหาพ่อ
โอ้ยระวังระวังลูก Oh, that's okay.
โอเคลูกไม่เป็นไร
ไอ้ เราเก็บไหมเราจะขึ้นกันนอนแล้วมั้ง พอได้ขึ้นหลังคาอีกรอบไหมคะไม่ได้ขึ้นค่ะ อ่ะ โอเค do something I do something อัญญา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  give it back นี่ไงไม่ต้องเสียใจนี่ลูก แหมเล่นละครอย่างกันในบีมออยชาแนลเลยนะ โอ้คุณอุไรเตส่งมา 1,000 ดวง ขอบคุณนะครับ เฮ้ย น้องพีทำแบบนี้กับน้องไม่ได้นะลูกน้องยังไม่รู้เรื่อง
ไม่เอาสิไม่สงสารน้องเหรอ
ไปไปไป
น้องเจ็บ <laughs> น้องไม่รู้เรื่อง
น้องไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเห็นไหมขอโทษน้อง
ไม่น้องเป็นเบบีลูก
น้องไม่รู้เรื่องน้องเป็นเบบีลูก
ไม่ใช
ไม่ใช่่ เออ
มันมีเรียกครับไปเนอะ
อ่ะ
ไม่ได้อัญญาไม่ทำแบบนั้นสิ
เออ
อ้าว มามีเรียกก็ไปเหรอเนอะ ผู้ใหญ่เรียกอะหนูต้องไปสิลูก อ้าวผู้ใหญ่เขาเรียกเราเราก็ต้องไปใช่ไหมแล้วโบก็ไม่รู้ว่ามีจะพูดอะไร ไปหาอันนี้อาจจะแค่อยากคุยกับน้องพีเฉยๆไปดูก่อนว่ามันมีเรียกน้องพีทำไมคะ
หลายอยู่
เนี่ยเหรอ
ขอบ ไม่น่าเลย
ถ่ายคนนั้นไปก่อน
พี่ทีมาอยู่พี่ธีมาอยู่กับพ่อดีกว่าเออพี่ธีวันนี้ อยู่กับพี่ธีนะครับ
ไปข้างในพี่นุ้ยไปพี่นุ้ยไป
อยู่กับพี่ธีกับพ่อ สวัสดีครับทุกคน
อย่าหลบมา
เหมือนเราได้
อันนี้หลบมาหลบมา
Star Party แล้วพ่อยังไม่ได้เชียร์อะไรเลย